เชิญมาร่วมวงกับ Youtuber น้องใหม่เปิ้ลหัทยา กับเรื่องราวชีวิตแบบวงใน ที่คุณดูแล้วจะต้องกระจ่าง
วันนี้นะคะเราเชิญ Youtuber น้องใหม่ค่ะมาพูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะพี่เปิ้ลและก็พี่แจ๊สนะคะ
สวัสดีครับพี่ตุ้มพี่แจ๊สครับ
ค่ะ
ค่ะคือเราก็คุ้นชินนะคะกับพี่เปิ้ลในทำทีวีเป็นดีเจอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนพี่แจ๊สเองก็ทำใน
วิทยุ
magazine นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะสองเพื่อนซีก็มาจับมือกันเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์รู้สึกไงบ้างคะเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี่ย
มาตอนอายุมากแล้วนะยูทูบเบอร์เนี่ย เวลาเขาพูดยูทูบเบอร์นี่นึกถึงอายุแบบวัยรุ่น 20 กว่า 30 กว่า
ค่ะ
เราก็ใกล้เลข 6
ไม่นะเราก็ได้อยู่นะ
วัยกำลังด
มันเป็นเสีน่ห์ไงที่คนดูแล้วแบบโอ้เขาจะพาไปไหนกันอะไรแบบ
เออ เออ
จริงๆเหมือนกับเรายอมรับอะค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
นี้ครับ
ค่ะ
บนโลกของการสื่อสารเราก็คิดว่าวิธีนี้ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งก็ได้ที่ทำให้คนวัยเดียวกับเรา
ค่ะ
หรืออาจจะรุ่นน้องๆ
ค่ะ
ได้อะไรบางสิ่งบางอย่างจากรุ่นพี่ป้าน้าอาอย่างเรา
เมื่อกี้เราเห็นวงเนี่ยหลายคนจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหัทยาต้องวงกระจ่างต้องมี
สอนฤาษีกรัน
ใช่ค่ะแต่นี่ไม่มีสองคนสิกรัน
อันนี้เป็นวงแบบ
คือจริงๆก็เราคุยกันนะคะตอนที่เรานั่งคุยกันเรื่องงานแล้วก็คิดว่าเอ๊ะจะใช้อะไรดีเพราะต่างคนก็ต่างอยู่ในวงการที่แตกต่างกันไปนี่วงการแฟชั่นวงการหนังสือวงการวิทยุวงการทีวีก็เลยนึกขึ้นมาว่าหัทยาวงไงเอาสรุศรีกรันออกเหลือแต่หัทยาวง
วง ค่ะ อืม
วงการบันเทิงวงการดนตรีวงการแฟชั่นวงการอาหารวงการออกกำลังกายวงความงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครบทุกวง
ค่ะ
ครบทุกวงวงครอบครัว
อืม
ได
ด้วยอัน้นี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าทราบมาว่าพี่เปิ้ลก็ได้ปรึกษาพี่ตัวก่อนเหมือนกันใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการทำรายการ
วงเพื่อน ค่ะ ใช่ค่ะ
YouTube
ใช่ค่ะตอนที่เราคุยกันนะแจ๊ดเนาะที่เราประชุมกันเดือนอะไรนะวันกุมภามี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดือน
นา
ก่อน
ต้น
ก่อนอีก
อีกค่ะก่อนประมาณต้น
ปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปีมกราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอคุยกันเสร็จแล้วพอได้ชื่อก็เลยคุยให้พี่ตัวฟังว่า จะใช้หัทยาวงศ์นะแต่ไม่มีสรุศรีกรันพี่ตัวบอกดีบอกให้ทำอะไรแบบนี้ตั้งนานแล้วไม่ทำสักที
อ่า
เราก็เลย มาคุยกันว่าเราจะทำ
<laughs> ครับ
ค่ะพี่แจ๊สเองล่ะคะมีคิดเรื่องของคอนเทนต์อะไรบ้างไหมคะ
ต้องประชุมกันค่อนข้าง มากมายเลยนะคะว่า EP แรกเราจะทำอะไร เพราะจริงๆก่อนจะเริ่ม
อืม
EP 1เนี่ยเราจะมีเหมือนกับ TC เราเรียก EP 0
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง EP 0เนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ memories ที่พี่เปิ้ลมีกับพี่ตัวเป็นความ
ครับ
กับ EP ใช่
ทรงจำดีๆ
EP 0ความทรงจำไม่เคยสูญหาย
เป็น teaser ค่ะ ค่ะ
เห็นมีน้องหนุนน้องหนังมาร่วมใน EP 0แล้วก็มีคลิปวิดีโอที่แบบ คือเห็นแล้วรู้สึกชื่นใจไปด้วยที่พี่ตัวถ่ายเองกับมือไว้เยอะๆเลย
เยอะมากเลยค่ะ
ครับ
ยังคุยกับแจ๊สเลยว่าโอ้โหเรามีซอสเยอะมากเลยแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาทุก EP นะคะเราก็เอาดูว่าตรงไหนที่เหมาะสม
ค่ะ
อืม
ถือเป็น Exclusive เลยนะคะ
อ๋อนี่เป็นไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่เลยไหมคะที่ถ่ายทอดออกมาลงใน YouTube
น่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของพี่เปิ้ลเป็นส่วนใหญ่ค่ะแล้วก็จะ blend ในส่วนที่ แวดวงที่เรารู้จัก
ครับ
แต่จริงๆที่คนนี้เขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์นะคะ
เรื่องของโปรเจกต์ไม่เห็นว่าไประยองแล้วเมื่อกี้
เราก็
ค่ะ
คุยกับพี่แจ๊สก็บอกว่าระยองมีที่เที่ยวเยอะมากเลยที่น่าไป
มากมายจริงๆพี่ไม่เคยไปที่ บ้านทะเลน้อยใช่ไหมคะที่เรา
ชาวบ้าน
อยู่ใน
ลงไป
ทะเลเนาะ
เทปใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่เราลงไปนี่เราไม่ได้ลงไปเที่ยวอย่างเดียวนะคะคือเราลงไปเนี่ยเราไปช่วยชุมชนด้วยอย่างที่ VTR วงเพื่อนที่ไปเที่ยวกันนะคะ
อืม
ค่ะ
มันเป็นอะไรที่เราเป็นเปิดประสบการณ์ของการท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
เราจะไปเห็นพื้นที่ที่ มีทั้งประวัติศาสตร์วิถีชีวิตชุมชนที่น่าศึกษามากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปกินกล้วยสามน้ำ
แล้วก็อาหารที่อร่อยมาก
ค่ะเมื่อสัก
ค่ะ
อาหารทะเล
ครู่นี้ก็เห็นคุณผู้ชมคงเห็นแบบมีภาพพี่ตัวด้วยในห้องคลอดใช่ไหมคะเห็นแล้วก็คิดถึงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับ EP ออกยังไงอะคะแบบ
คือจริงๆอย่างที่บอก
เดือนละครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งคะ
เราค่อนข้างจะอายแล้วเนี่ยเราเป็น
เป็นยูทูบเบอร์ที่ออกที3 อาทิตย์ครั้ง
น้องใหม่ค่ะเราเป็นน้องใหม่แล้วก็ทำงานก็อาจจะช้านิดนึงเพราะทุกคนก็มีงานประจำอยู่แล้วเราก็จะทำแบบเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้เราปรับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราจะปรับแล้วค่ะว่าเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์
แล้ว ค่ะเราปรับแล้ว
อ๋ออาทิตย์เว้นอาทิตย์
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่ EP
ศุกร์นี้
4 EP 4จะเป็นศุกร์หน้าเนาะเอ้ย
ศุกร์นี้ค่ะ
ศุกร์นี้แล้วเหรอ
ศุกร์นี้จะเป็น EP วันอ๋อ
เดี๋ยวนะคะสุดไหนคะ
ศุกร์หน้า
ศุกร์หน้า
สักศุกร์หนึ่งนะครับสักศุกร์หนึ่งอาจจะได้เห็นหัทยาวงศ์อาทิตย์เป็นอาทิตย์
เร็ว
นี่แหละค่ะยูทูบเบอร์วัย20 ปีแล้ว EP ล่าสุด EP 3 ก็มีเพื่อนสนิทนะคะมีเพื่อนสนิทวงเพื่อนสนิท
ใช่ค่ะใช่ ใช่มีพี่ออฟพี่แดง
เออ
มีปูปริศนา
พี่ปู
แล้วก็มีพี่ปุ๊
ค่ะนี่พาไปทานอาหารกัน
ค่ะค่ะ ใช่อู้ EP หน้าก็เป็นวัยอลวนของพวกเราเลยค่ะ
อ๋อ
ปาร์ตี้
มีอีกค่ะพี่ตั๊กมยุรา
<laughs> ดี้ชนานา
เหน่ง นี่ชนานาเหน่ง
หนึ่งแม่มากกี้
แม่มากี้
ค่ะ
ค่ะ
รวมตัวกันเป็นวัยอลวน
อันนี้แหละค่ะที่
ทานข้าวเหมือนกันแต่ว่าผมเห็นว่ามี
ค่ะ ทานข้าว
birthday cake ด้วยวันเกิด
เราเกิดใกล้ๆกันค่ะ
วันเกิดใกล้ๆกันค่ะ
ทั้งพี่แจ๊สกับพี่เปิ้ลเลยเหรอ
ใช่
ใช่
ครับอ๋
ค่ะ
ค่ะ
อ happy birthday ย้อนหลัง
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องบอกอายุนะคะ
ไม่ต้องบอกอายุในหัตถยาวงศ์อาจจะบอกอายุอาจจะบอก
ไม่ต้องบอกอายุ
มีค่ะมีค่ะ
อายุไหมครับอ๋อมีบอก
ถ้าใครอยากทราบต้องดูหัทยาวงศ์อาทิตย์หน้า
เออ
เออค่ะ
EP 4
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ EP 4
อ่ะ ถามนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เรื่องของงานละครนะคะพี่เปิ้ลที่พี่ตัวกำกับอยู่เนี่ยนะคะตอนนี้นี่คือใจของพี่เปิ้ลเองยังอยากที่จะแบบทำ
ค่ะ
ละครอีกไหม
ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะยังเหลืออีกประมาณน่าจะ10เกือบ10 คิวอะค่ะเขาก็ดำเนินการอยู่มีพี่หมีมาช่วยกำกับ
อ๋อ
แล้วก็ทีมงานของพี่ตัวก็ช่วยกันดูแลอยู่
อ๋อ
อืม
ก็ยังเหลืออีกเยอะพอสมควร
อืมอืม
น่าจะเสร็จไปปลายปีค่ะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็คงจะมาคุยกันต่อ
อืม
อืม
เผื่อมาเสนอช่อง3เนาะ
ค่ะ
รอเลยครับตอนแรกเห็นพี่เปิ้ลให้สัมภาษณ์ว่าจะให้พี่ออฟพี่แดงช่ว
ฝากไว้ด้วย ใช่ค่ะพี่ออฟพี่แดงก็น่ารักมากเลยบอกว่าเดี๋ยวเข้าไปช่วยแต่พอเห็นแล้วพี่ออฟพี่แดงก็ละคร
ยดูต่อตรงนั้น
งานเยอะ
2 เรื่องเลยต่อเนื่องกันที่กำลังถ่ายทำอยู่
อืม ค่ะ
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 ได้แต่ไปเยี่ยม กองพี่ออฟพี่แดง
พาพี่อ๋อพี่แดงไปทานข้าว
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ติดตามกันนะคะสำหรับ งานของพี่เปิ้ลในฐานะที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็พี่แจ๊สด้วยนะคะ คือเราดูแล้วเราเหมือนกับว่าแบบเหมือนเพื่อนๆเนาะได้มาเจอกันมาอะไรกัน
ค่ะ
แล้วก็เราเองก็ได้เห็น ไลฟ์สไตล์ของทั้งพี่เปิ้ลและพี่แจ๊สแล้วก็คนอื่นๆ เพื่อนๆของในวงหัทยาเนี่ยนะคะค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะค
ค่ะ
ขอบพระ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณมากนะครับขอบคุณมากครับพี่
อย่าลืมติดตาม EP
ขอบคุณค่ะ
เปิ้ลพี่แจ๊สครับ
4 EP
ค่ะ
ค่ะ
4ตกลงศุกร์
2 ตุลาใช่ไหมคะ
2 ตุลา
2 ตุลา
วันที่2 ตุลา
2 ตุลานะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมาทุก2อาทิตย์ก็ติดตามชมกันได้กับหัทยาวงศ์นะครับผม
ค่ะ